หลังจากที่ก่อนหน้านี้โลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของรถดร.ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขณะนั่งอยู่บนเก้าอี้มองออกไปที่ระเบียงสังเกตการการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากเหตุอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สตง ในเขตจตุจักรถล่มภาพดังกล่าวกลายเป็นไวรัลและมีบางกระแสตั้งคำถามว่าเป็นการสร้างภาพหรือไม่ซึ่งต่อมานายชัชชาติได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้รู้สึกกังวลหรือเสียกำลังใจต่อเสียงวิจารณ์พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาสร้างภาพเพียงแต่นั่งพักและเฝ้าติดตามสถานการณ์เท่านั้นไม่นานหลังจากนั้นโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ภาพอีกภาพหนึ่งซึ่งกลายเป็นไวรัลอีกครั้งโดย เฟซบุ๊ก ของกู้ภัยผู้ใหญ่เบียร์พิทักษ์ชีพอาสาสมัครกู้ภัยจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ร่วมปฏิบัติการค้นหาผู้รอดชีวิตได้โพสต์ภาพนายชัชชาติหลับคอพับบนเก้าอี้พลาสติกพร้อมข้อความว่าทีมกู้ภัยก็แข็งแกร่งท่านผู้ว่าก็อยู่เคียงข้างเสมอจริงๆระดับผู้ว่านั่งสั่งการในห้องก็ได้นี่ลงเองทั้งวันทั้งคืนเดียวตื่นมาท่านก็ทำงานต่อภาพนี้ถูกแชร์อย่างรวดเร็วหลายคนมองว่าเป็นหลักฐานที่สะท้อนถึงการทำงานจริงของผู้ว่าได้เป็นอย่างดีต่อมาผู้ใหญ่เบียร์ยังโพสต์ภาพอีกครั้งเพื่อตอบสื่อมวลชนที่มาขอใช้ภาพโดยระบุว่าปอโทรมาขอรูปนี้กันนะรูปที่ผมลงดึงไปใช้ได้เลยครับไม่ต้องให้เครดิตผมหลอกขโมยไปใช้ได้เลยผมแค่สงสารคนทำงานแล้วถูกโจมตีอ้าวท่านครับตื่นยังตื่นมาอย่าด่าผมนัก